เฮ้ยนั่นใครน่ะ ตัดไม้ก่อนละ Jungle Temple นี่ไหน อีคิวอยู่ไหนอ่ะอ๋อตัดแตงโมอยู่เหรอ ตัดด้วย โคตรมืดเลย
พูดได้เลย มืดอ่ะ
ขณะนี้มืดแล้ว
จะหาทางออกได้ไหมเนี่ย ว้า
โอเคคิว
Nice.
ขอพิกัดหน่อย ซาวาน่าโอเค อ้ออยู่นู่น โอ้โหเดินทางมาโคตร
TP เลย TP เลยกูไม่ไหวแล้ว
กดอะไรนะคิวไอ้นั่นโอเค
โอ้โหนอนเถอะไป
ไม่มีเตียงอ่ะ
ก็ไปขโมยดี
หาอยู่เนี่ย ไม่มีเตียงอ่ะ
ไม่ต้องนอนพระอาทิตย์จะขึ้นแล้วไป
แล้วเราจะสร้างบ้านตรงไหนอ่ะ
แป๊บ ไม่รู้เดินไปมั่วๆเดี๋ยวก็นี่เอง
อืม
ไหน แอดก่อนแวดก่อน tomato อะไรคือ tomato
มันคือกล้วยเว้ย
อีกอย่าง กูไม่รู้จัก
พีพีรู้อยู่แล้ว
แล้วกูไปรู้ได้ไง
รู้สิเคยเรียนประถมมาก่อนใช่ไหมล่ะ
tomato กูลืมมาโลก
เฮ้ย สอนละ
ก็ลืมจริงๆด้วยโลกกูตกลาวาตาย
อ้าว สนุกเลย เหรอ ทำไมไอคิว
แบบอยู่ได้แค่
part สองจะไปต่างโลกแล้วเหรอโอเคมาต่างโลกมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ
ใช่อิสลาม
อ๋อ Twilight Forest โอเคอันนี้มันก็แค่แบบผ้าปูโต๊ะใช่ไหมยังไม่ถึงน้ำจิ้มเนาะ เนี่ย ตรงไปทางเนี่ยแน่นอน ตรงไปเลี้ยวขวา
ไปเลี้ยวขวา
แล้วก็ดิ่งไปเลย เฮ้ยคิวมันเป็นศิลปะเว้ยคิวไม่เข้าใจหรอก
ป่าเออ
เยอะ ไปกันเถอะอุ้ยเมงต่อยกันไหมฮะ
โอ้โอ้
โอ้กว้างมากนะ
ไปสำรวจที่
วิเหล็ก
เฮ้ยเหล็ก ขุดขุดขุด
อุ้ย
โอ้เหล็กเหล็กเต็มเลย
โยโย่หวัดดี อุ้ยยาก
โอ้กูจะดีดขึ้นยังไงวะ
หวานไง มาแล้วคิวเราจะต้องไป เท่ว่ะชอบว่ะ ทำทำไมอ่ะ
โลโลโล ถ้ากูกระโดดไปแล้วกูวางน้ำอ่ะ
อืม ทำเลย
จะได้ไหม
ได้แน่นอน
ฮะ อ้าว
เรียบร้อย ลงไงวะเนี่ยเฮ้ยมีน้ำอยู่ลงได้ลงได้
โลลงมา
โยโย่หวัดดี
ลงมา
ไม่นะ
<laughs>
เอพีพียืนตรงกลางหน่อยยืนตรงกลางหน่อย ตรงกลางของเสาเลยอะ แล้วก็หันหน้ามาหันหน้ามา มาใกล้ๆมาใกล้ๆอยู่ไว้อยู่ไว้นิ่ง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 ไว้อย่างนั้นแหละทั้งวันทั้งคืนน่ะไม่ต้องมา เอออืม
กูไม่ไหวละ
<laughs> ลงมาเลย
ถ่ายเลยถ่ายเร็วเร็วถ่ายเร็ว
ไม่เป็นไรคิวแคปมาจากในภาพได้ คิวเก่ง นี่ไงเจอเพชรแล้วนี่นี่นี่
ไหนไหน ไหนวะ 3 4 5 6 7 8
ถ้าอยากไปต่างโลกต้องเตรียมอะไรไปอ่ะเหมือนไปเนเธอร์ไหมไม่เหมือนเนาะ วางน้ำได้ใช่ไหม
ก็
เกาะ
เออโตกูลืมเผา
ว่า
เหล็ก
โอเค
ได้ชุดละได้ชุดละได้ชุดละ
ว้าวชุดเกาะ
มาพร้อมจะไปต่างโลกอ่ะ
ปิดหมอกด้วยอืม
ปิดมองดิ คนดี โอ้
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 โคตรเท่
3 2 1ไป